ครับผมก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างนะครับ ทุกกลุ่มนะครับ ทุกกลุ่มช่างนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพานะครับ เดี๋ยว รื้อเครื่อง คาวาซากิ Leo star นะครับเพื่อนๆคาวาซากิ Leo star นะครับ วันนี้รื้อเครื่องออกมานะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพา ผมจะพาไปประกอบชุดครัชนะครับ ไปประกอบชุดครัชเพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ มีปัญหาเรื่องการประกอบชุดครัชนะครับ อันนี้นะครับก่อน ที่เราจะถอดประกอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้พยายามถ่ายรูปไว้นะครับ เพื่อนๆนะครับ กันพลาดนะครับ เดี๋ยวจะประกอบผิดพลาดนะครับ mark เมิร์กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็พยายาม ถ่ายรูปไว้นะครับ เพื่อนๆ ถอดออกมาอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็เริ่มล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะ พาประกอบนะครับ ครับผมก็มาเริ่มทำการประกอบเลยนะครับ นะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่า ผมจะเอาปากกาเคมีนะครับทำ mark ไว้นะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ รถทุกรุ่นนะครับ แทบจะทุกรุ่นนะครับ จะมี mark นะครับ อันนี้ก็ ในรถหลายๆรุ่นนะครับ มีแหวนก่อน นะครับ แหวนลงไปก่อนหนึ่งอัน แล้วก็ตามด้วยเสื้อคลัตช์หรือว่าชามคลัตช์ตัวใน ก็ตัวนอกนะครับเขาเรียกว่าตัวนอกนะครับ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ชามตัวนี้แหละที่เขาว่าไปย้ำคลัตช์ย้ำคลัตช์นะครับ ในรถบางรุ่นนะครับ อาจจะมีแหวนหนึ่งตัวรองตรงกลางนะครับ แต่บางรุ่นก็ไม่มีนะ เวลาถอดต้องดูดีๆนะครับ บางรุ่นมีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับ เพื่อนๆ นะครับ ก็ต้องใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เดี๋ยว คลัตช์ไม่จากนะครับ มันเท่ากับเป็นการล็อก คลัตช์ตายนะครับ เป็นการล็อกตายนะครับ อันนี้จะเป็น mark นะครับ ในรถหลายๆรุ่นนะครับ จะมี mark ลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ จะมี mark ลักษณะนี้ในรถหลายๆรุ่นนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงนะครับ คลัตช์ลื่นนะครับ เพื่อนๆ ต้องดูต้องเช็คก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ทำ mark มาให้ดูนะครับ อันนี้นะครับคือชุด จัดเดิลสปริงนะครับจัดเดิลสปริงนะครับ ใส่แผ่นเหล็กธรรมดาแผ่นเรียบลงไปก่อนนะครับ ในส่วน อีกแผ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นแหวนลักษณะ เหมือนกระทะนะครับ ให้เอาหงายขึ้นนะครับหงายขึ้นหรือว่าหัน หันไปหาแผ่นครัชแผ่นใหญ่นะครับ ไม่ว่าแผ่นครัชแผ่นเหล็กชุดนี้จะอยู่นอกหรืออยู่ในก็ตามนะครับ ในบางรุ่นอาจจะวางไว้ด้านนอกนะครับ ถ้าด้านนอกก็หันหน้าเข้าไปข้างในหาแผ่นครัชแผ่นใหญ่นะครับ หงายขึ้นนะครับ ในลักษณะหงายขึ้นนะครับ เพื่อนๆหงายกระทะนั่นแหละนะครับ ถ้าอยู่ข้างในก็หงายขึ้นเหมือนกันครับ ยังไงก็ต้องหัน ด้านกระทะไปหาแผ่นครัชแผ่นใหญ่นะครับ ก่อนจะประกอบทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับชโลมน้ำมันก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ สาธิตการประกอบนะครับ เลยชโลมไม่ได้นะครับ วิธีการใส่แผ่นเหล็กครัชนะครับ ถ้าเอาด้านเรียบลงก็เอาลงด้วยกันทั้งหมดทุกแผ่นนะครับ ถ้าเอาด้านนูนลง นะครับ ก็ต้องเอาลงให้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ จะเรียงยังไงก็ได้นะครับ ให้เหมือนกันนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับเพื่อนๆ ใส่ไปเลยนะครับ แผ่นครัชแผ่นเหล็กแล้วก็แผ่นครัชแล้วก็แผ่นเหล็กนะครับ เรียงไปอย่างนี้นะครับ ไปจนกว่าจะถึงนะครับ แผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นสุดท้ายนี่จะไม่เหมือน แผ่นอื่นนะครับ ในรถ ส่วนมากจะเจอในรถ Honda นะครับ จะมีแผ่นครัชแผ่นเล็กนะครับ แล้วก็ใน Yamaha ตระกูลเทียลงเทียร่านี่นะครับ ขึ้นมานะครับ จะมีแผ่นเล็กแบบนี้นะครับ เราจะวางลงในช่อง เหมือนกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะแยกมาวางในช่อง ของเขาเองก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะบางทีเราไปซื้อชามครัชมาเปลี่ยนใหม่นะครับ อาจจะไม่มีร่องเล็กนะครับ จะไม่มีร่องสำหรับแผ่นครัชแผ่นเล็กนะครับ อันนี้ก็ นะครับแผ่นที่เป็นรูปกระทะ คว่ำหน้าลงนะครับ แล้วก็แผ่นเหล็กนะครับ นี่นะครับก็อย่าลืมนะครับเรื่อง mark นะครับ สุดคือเรื่อง mark นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็เขย่านิดเขย่าหน่อยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ให้มันลงล็อกเข้าที่นะครับ ให้แผ่นเหล็ก เข้าไป ตรงล็อกกับชามครัช ตัวนอกนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ อันนี้คือลักษณะการใส่ แผ่นครัชแผ่นเหล็กครัชตัวเล็กนะครับ หรือว่า saddle spring นะครับเพื่อนๆ
ครับผมก็ นะครับหลังจากที่ นะครับ พูดถึงเรื่องการประกอบแผ่นครัชนะครับ ในชุดแผ่นครัชแผ่นเล็กนะครับ ในชุดแผ่นครัชและแผ่นเหล็ก แผ่นเล็กนะครับเพื่อนๆชุดนี้ช่างบางท่านนะครับ อาจจะเรียกว่า จัดเดิลสปริงนะครับ จัดเดิลสปริงนะครับ หลายๆท่านอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่คือทิศทางการใส่นะครับ เขาจะเอาด้านนะครับ ด้านที่เป็นกระทะอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ด้านที่เป็นกระทะหันไปหานะครับ แผ่นครัชแผ่นใหญ่นะครับ สังเกตหมายเลข2ดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับ หมายเลข2จะ หันหน้า หงาย นะครับ หันหน้าแล้วก็หงายไปทางนะครับ แผ่นครัชแผ่นใหญ่นะครับ เสมอนะครับ จะอยู่อย่างนี้ลักษณะนี้เสมอนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมอ้างอิงให้นะครับ เพราะว่าผมมีคู่มืออยู่รุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมอ้างอิงให้จากคู่มือ Yamaha Spark 135 นะครับผม คือ ในชุด Saddle Spring นะครับ จะมีอยู่ใน ส่วนของ Honda นะครับ ที่เราจะเจอบ่อยที่สุดนะครับ Kawasaki นะครับ ในส่วนของ Yamaha นะครับ ชุดแผ่นเหล็กกับแผ่นครัชแผ่นเล็กกับแผ่นเหล็ก ตัวเล็ก2แผ่นนะครับ เราจะเริ่มเจอใน ถ้าผมจำไม่ผิดนะเทียร่าสปีดนะครับ120 cc นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นตัว ZR ก็คงจะเป็นเหมือน JR 120 นะครับ นี้ผมว่าผมจำไม่ผิดแหละนะครับ ยังไงก็อย่าประกอบผิดนะครับ เพราะว่า ไอตัว Saddle Spring นี้นะครับ ทำหน้าที่ หนึ่งแหละช่วยเป็นสปริงกดแบบว่าให้ แผ่นครัชแนบสนิทกันยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วย เวลาเรา กดครัชนะครับ จะช่วยผลักดันชามครัชให้แยกตัวออกจากกันได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆ นะครับ ดังนั้นก็อย่าใส่ผิดแล้วกันนะครับ ครับ อันนี้นะครับ ผมก็สรุปงานให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับผมนี่นะครับจะเป็นลักษณะของ mark ในชุด ชามครัชนะครับ ตัวนอกกับตัวในนะครับ จะตรงกับเสาเสือ เสา เสือน็อตยึดครัชนะครับ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เวลาถอดนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อมานะครับ นี่คือลักษณะฟันเฟืองที่เราประกอบถูกจะเข้า ฟันเฟืองจะเข้ากันสนิทแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แบบนี้ถึงจะถูกนะครับ ถ้า mark ตรงนะครับ mark ตรงจะเป็นลักษณะนี้คือถูกต้องนะครับเพื่อนๆนะครับ
ก็ในส่วนที่3นะครับ ในส่วนที่3นี่คือ นะครับ เป็นลักษณะของการประกอบผิดนะครับ mark ไม่ตรงนะครับ ถ้าแบบนี้คลัตช์ลื่นนะครับเพื่อนๆ นะครับ กดคันสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับ คลัตช์จะลื่นไปเลยนะครับ เข้าเกียร์แล้วก็รถไม่ไปนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยอย่าประกอบผิดนะครับขี้เกียจหรือขี้เกียจถอดนะครับ มันเหนื่อยนะครับเพื่อนๆเสียเวลานะครับ เช็ค mark ก่อนนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มถอดเลยนะครับ แล้วก็ตอนประกอบ เช็คให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าเชื้อสูบ Leo กับ Leo star มันต่างกันตรงไหนนะครับ นี่คือจุดที่ต่างนะครับ จุดที่ผมชี้มือนะครับ คือจุดที่นะครับเป็น ช่องทางการเติม อากาศเข้าไปในระบบบำบัดไอเสียนะครับ เพื่อนๆต่างกันแค่นี้เองนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างแค่รูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ